ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้นะครับผมเล่นนักเตะฟรีอีกแล้วนะครับผม ของฟรีมีเยอะนะก็ Nominating 3 ดาวกำลังจะหมดนะฮะกำลังจะหมด ซึ่ง คือมันวันที่เดี๋ยวนะ มันวันที่14ไง นะ14หรือว่ารอวะ หรือว่ารอดีกว่า รอแพ็คใหม่เหรอ รอแพ็คใหม่เอ๊ะแต่ไม่ทันนะครับผม รอไปก็ไม่ทันเพราะว่าไอ้แพ็คนี้มันอยู่อีก7วันนะ7วันคือวันพฤหัสหน้า แต่14เนี่ยมันเป็นวันอังคารนะครับผมมันจะหมดก่อน นะฮะไม่ทัน14เดือน2อันนี้14เดือน3ป๊าด นะ14เดือน2คือต้องแลกชุดนี้แหละก็คือดูมาแล้วแหละว่าใครน่าโดนนะครับผมเอาตัวที่มันอยู่ใน5ลีกใหญ่ก็แล้วกันเผื่ออีเวนต์มาอะไรอย่างเงี้ย นะอีเวนต์ก็มี Dante นี่แหละที่เล็งๆไว้นะครับผมมี Dante นะฮะกองหลังของนีดนะครับผมคนนี้ก็อยู่ทีมใหญ่มาหลายทีมเหมือนกันนะบาเยิร์นก็เคยอยู่นะ Dante โอเค วันนี้กองหลังโหดๆเหมือนกันนะ โหดๆเหมือนกันนะ Dante ไปครับผมนะ3ดาวนะเป็นตัว3ดาวไล่ฟรีก่อนแล้วค่อยไปอัพค่าพลังกันนะครับผม ไล่ฟรีก่อนค่อยอัพค่าพลังนะของฟรีนะครับผมเลขไปเถอะไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวมันก็หายนะถ้าไม่เลขตัว nominating หายแน่นอนนะครับผมน่าเสียดายอย่างนั้นเลขดีกว่าเอามาใช้เล่นๆดีกว่านะเผื่อแบบถูกทางถูกใจอะไรอย่างเงี้ย นะอีเวนต์มีของดีๆไม่ต้องห่วงนะครับผม แน่นนะพลังแน่นนะ Dante มา อัพค่าพลังกันนะครับผม อัพค่าพลัง Dante อันนี้ชุดไหนวะเนี่ย เปลี่ยนแผนก่อน นะ อีเวนต์ นะครับผม มา Dante 96เดี๋ยว ทีมสไตล์ขอเป็น100 100ไว้ก่อน100ไว้ก่อน Dante กองหลังโอเค ขึ้นมา2ว่ะ นะขึ้นมา2ว่ะมา อัพค่าพลังกันดีกว่าปรับใช้ไป4ก็ไม่ได้เยอะมาก นะก็ไม่เยอะมาก โอเค เรียบร้อยนะครับผม12 point นะฮะ12 point เรียบร้อย อัพค่าพลังเวลตันมันก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่เกมรับมันน่าสนใจนะ มันแน่นอยู่นะ นะฮะ มันแน่นอยู่นะก็ auto ไปเลยครับผมตามสูตรนะ auto ไปเลย2 4 8 8 12 89 เกมรุกเอามาทำไมเนี่ยลูกโมง ลูกโมงนี่ไง เกมรับได้อยู่นะ เกมรับ 91 tackling 91 aggression 86 แล้วก็ engagement 85 มันได้อยู่นะ แข็งแกร่ง88มันได้อยู่นะ <laughs> คือไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะมันดีนะ เกมรับมันแน่นกว่าบางตัวที่ค่าพลังสูงๆอีกนะเพราะว่า มันอื่นมันไม่ดีเลยนะ Dante เนี่ยครองบอลส่งบอลอะไรไม่ดีเลยมาดีลูกโมงกับเกมรับล้วนๆนะฮะคนนี้โอเค น่าเล่นปะล่ะ น่าเล่นปะล่ะนะครับผมไปตามสูตรนี่แหละนะ89บูทแล้วน่าจะ สักเท่าไหร่อะ92ไหม91โอ้โหขึ้นมาแค่2เอง นะครับผม91ปลายๆ นะสำหรับ Dante ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นนะ ไม่แย่นะไม่แย่ นะครับผมไม่แย่ไม่แย่ นะ skill ก็มี skill โหม่งเปิดบอลพุ่งนะครับผมตามประกบคู่ต่อสู้มีลูกอากาศแล้วก็กัปตันนะครับผม นะน่าจะเด่นเรื่องลูกอากาศนะคนนี้ Dante พวกสายโหม่งเนี้ยน่าจะเอาอยู่นะ น่าจะเอาอยู่นะ น่าจะเอาอยู่นะ นะ Dante โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเลขฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะครับผมของฟรี Dante นะฮะก็เดี๋ยวค่อยลองเล่นกันแล้วกันนะผมก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.